สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8 S Sport นะคะปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 580,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรอบๆตัวรถกันดีกว่าค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะรถอันติสคันนี้นะคะก็จะเป็น body นะคะสีเทานะคะ ลูกค้ามาพร้อมนะคะ กับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้า มีสเกิร์ตนะคะมาแต่งมาพร้อมรอบคันนะคะ และไฟนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ สภาพนะคะ นางฟ้านะคะเหมือนมือหนึ่งนะคะใหม่กริบเลยนะคะ ลูกค้าแม็กนะคะจะได้แม็กแท้นะคะ มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าและได้ยางปีใหม่ปี 2020 นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ตัวรอบๆตัวรถกันนะคะ ตามแหม่มมาเลยนะคะสำหรับนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็น สีเทานะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ที่จับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้แหม่มจะบอกว่าเข้ามา เมื่อวานนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะยังใหม่เลยนะคะสภาพใหม่กริบเลยสวยจริงๆนะคะรถคันนี้ใครที่ชอบนะคะ 1.8 S Sport นะคะไม่ควรพลาดนะคะรถเรามีแค่คันเดียวเข้ามาแค่คันเดียวนะคะรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ภายในของเขานะคะก็จะตกแต่งด้วยนะคะเป็นตัวพิเศษของเขานะคะสำหรับ 1.8 S Sport คันนี้นะคะเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดนะคะภายในตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะภายในตัวรถนะคะก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าเป็นปุ่มนะคะ Engine Start นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ USB CD พร้อมนะคะภายในนะคะมีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวางนะคะลูกค้าเป็นคอนโซลสีดำนะคะลูกค้า สวยงามจริงๆนะคะลูกค้ารถคันนี้พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะตามแม่มาเลยค่ะ มาดูนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะลูกค้าก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำนะคะเหมือนกันนะคะลูกค้ามีภายในนะคะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางจริงๆนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้า ท่านใดนะคะที่มีรายได้นะคะตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถซื้อรถได้นะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ มันจะบอกว่ามีแค่คันเดียวรีบมาจองนะคะลูกค้ารถเราอยู่ที่เสรีไทย 68 มีนบุรีสำนักงานใหญ่นะคะลูกค้าเดี๋ยวมันจะพาไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างตามแบบเลยค่ะ มาดูกันนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆนะคะเครื่องยนต์ของเรานะแห้งสนิทนะคะลูกค้าไม่มีนะคะน้ำมันเยิ้มนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆกันเลยนะคะลูกค้าสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะลูกค้า ไม่มีการกลับสีกอไม้นะคะ จะบอกว่า พลิกคว่ำชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับรถร้านเรานะคะลูกค้า สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบหรือสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ 080 นะคะ 403 0163 นะคะ หรือนะคะจะมาพบกับแหม่มได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ